ตอนนี้ทางวัดเองก็ กำลัง รวบจัดทำเบี้ยรุ่นใหม่ขึ้นมา
เบี้ยรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ
โดยเฉพาะรุ่นเล็กนี้ตอนนี้หมดไป หมดไป
ตอนนี้รุ่นเล็กอยู่ในวัดไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่หมดละ
หมดแล้วนะครับ
หมดเล็ก
กำลังจะจัดสร้างใหม่แล้วครับ
ก็จะสร้างใหม่อาตมาก็นำรุ่นเล็กนี้ไปให้หลวงพ่อ ที่หลวงพ่อศรีที่วัดศรีบึงบูร อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษอธิษฐานจิตในช่วงเข้าพรรษา
อ๋อ อ๋อ
แล้วถัดจากนั้นจะนำเบี้ยมา ทำพิธีพุทธาภิเษก โดย กำหนดเอาวันที่ห้าธันวาคม
ห้าธันวานะครับ
ห้าธันวาคม
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้กำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่วัดนายโรงนะครับ คือวัดหลวงปู่รอดนะครับ วันนี้ก็ได้รับ ความเมตตาจากพระครูรัตนโสพลนะครับเจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับ ท่านแจ้งข่าวมาว่า ทางวัดจะ มีงานใหญ่พุทธาภิเษก เบี้ยแก้รุ่นใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ เบี้ยแก้ก็กำลัง อยู่ในขั้นตอนการปลุกเสก ในช่วงเข้าพรรษาอยู่นะครับ วันนี้เราก็จะ พาเพื่อนๆมาฟังข่าวดี ว่าทางวัดจะจัดพิธีพุทธาภิเษกวันไหนนะครับวันนี้เราก็จะได้เข้ามา พูดคุยกับ พระครู รัตนโสพลนะครับ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตาม ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวัดนายโรงนี้ผมก็ มา รู้สึกว่าจะ สองรอบแล้วนะครับ แต่วันนี้เราก็ได้รับข่าวดีนะครับ ว่าจะมีเบี้ยแก้ รุ่นใหม่ออกมานะครับเราก็รีบมา ถ่ายทอดให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รู้นะครับ สำหรับใครที่ ชอบเครื่องราง เบี้ยแก้ วัดนายโรงนะครับของหลวงปู่รอดก็ไม่ควรพลาดนะครับ ก่อนที่เราจะไป พูดคุย เรื่องงานพุทธาภิเษกตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา ชมวัตถุมงคลภายในวัดก่อนนะครับ นี่ครับเบี้ยแก้ นี้รุ่นนี้ สามพัน นะครับ ถ้ารุ่นเล็กๆจำหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนี้ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงนะครับ นี่ราคา ที่มีอยู่ในวัดตอนนี้นะครับเพื่อนๆเหลือไม่เยอะนะครับ เหรียญนี้ก็ห้าร้อยนะครับ ก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับแต่ก็ต้องรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าทางวัดจะจัดสร้างรุ่นใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ สามพัน เหรียญก็ห้าร้อยร้อยองค์ก็มีนะครับ เป็น หลวงปู่รอดนะครับ นี้ สองพัน นะครับ สองพัน แล้วก็มีสามร้อยเป็นเหรียญพร้อมสร้อยด้วยนะครับสามร้อยนี่เป็นเหรียญนี้สองร้อยนะครับ นี่ก็สองร้อยนะครับ นี้พันห้านะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เดินทาง มาวัดนายโรงไม่สะดวกนะครับ วันนี้เรามี ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ คอยดูนะครับผมจะลงไว้ให้มี ไอ ดี ไลน์ ติดต่อเช่าบูชานะครับทางวัดยินดีส่งให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมานะครับแต่ถ้า ใครสะดวกเดินทางมาเลือกเองก็จะดีนะครับเพราะว่า มาเลือกเอาจะได้ถูกใจนะครับตรงอยู่ที่อยู่ในพานนี้เขาจะโชว์นะครับตอนที่ยังไม่ถักนะครับ ก็จะเปลือยแบบนี้ เดี๋ยวจะมี ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆใครสนใจวัตถุมงคลเบี้ยแก้หรือว่าเหรียญ วัตถุมงคลของวัดนายโรงนะครับนี่ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นรูปหล่อนะครับนี้ สามพัน นะเพื่อนๆ สามพัน นี่ก็ สามพัน นะครับ สำหรับรูปหล่อลอยองค์นี่ครับ สามพัน เท่านั้นนะ เพื่อนๆ ใครสนใจก็จัดส่งนะครับ ส่วนรูปหลวงปู่รอดแบบนี้นะครับแปดร้อยนะครับราคาแปดร้อยบาทนะครับ สนใจก็ ติดต่อเช่าบูชาได้นะครับ ทางวัดก็ส่งนะครับ เพื่อนๆก็ สแกน ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับติดต่อเช่าบูชาได้ สำหรับวัตถุมงคล ของวัดนายโรงนะครับ เดี๋ยวหลังจากพาชมวัตถุมงคล แล้วก็จะได้ไป พูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสนะครับ เรื่องงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับผม
ตอนนี้ทางวัดเองก็ กำลัง รวบจัดทำเบี้ยรุ่นใหม่ขึ้นมา
เบี้ยรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ
โดยเฉพาะรุ่นเล็กนี้ตอนนี้หมดไป หมดไป
ตอนนี้รุ่นเล็กอยู่ในวัดไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่หมดละ
หมดแล้วนะครับ
เล็ก
กำลังจะจัดสร้างใหม่แล้วครับ
ก็จะสร้างใหม่อาตมาก็นำรุ่นเล็กนี้ไปให้หลวงพ่อ ที่หลวงพ่อศรีที่วัดศรีบึงบูร อำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษอธิษฐานจิตในช่วงเข้าพรรษา
อ๋อ อ๋อ
แล้วถัดจากนั้นจะนำเบี้ยมา ทำพิธีพุทธาภิเษก โดย กำหนดเอาวันที่ห้าธันวาคม
ห้าธันวานะครับ
ห้าธันวาคม และในวันที่ห้านี้อาตมาเองก็จะมีหล่อรูปเหมือน หลวงปู่อีกหนึ่งองค์
ครับผม
ขนาดสิบ สามสิบสองนิ้วเท่ากับองค์จริงท่าน จะหล่อทำพิธีหล่อที่ ลานวัดนายโรง
อ๋อ
แล้วก็จะมี ภาคเช้าจะมีพิธีหล่อภาคบ่ายก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกเบี้ยแก้
ครับผม
และวัตถุมงคลของหลวงปู่รอด
เอฟ ซี ที่อยากมาร่วมงานก็มาได้นะครับ วันที่ห้าใช่ไหมครับอาจารย์
ห้าธันวาคม
ห้าธันวาคม
โดยถือเอาวันพ่อ
เอาวันพ่อเลย
เพราะองค์ที่จะหล่อนั้นอาตมาจะ นิมนต์ท่านไป ไว้ที่ อุทยานธรรมหลวงปู่รอด
อ๋อครับ
บ้านหนองคูตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นบ้านเกิด
หลวง อ๋อหลวงปู่รอดนี่เป็นคนจังหวัดสุรินทร์เหรอครับ
ไม่คือท่านเป็นคนแถวตลิ่งชัน
อ๋อแถวตลิ่งชัน
แต่เผอิญว่า อาตมาก็จะหล่อเสร็จแล้วก็จะนิมนต์ท่านไปไว้ที่อุทยานธรรม
อ๋อ
เนื่องจากว่ามี โยมแม่ของอาตมาเนี่ย ถวายที่แล้วก็จะสร้างเป็นอุทยานธรรม
อืม อ๋ออุทยาน
ให้ชื่อว่าอุทยานธรรมหลวงปู่รอด
อ๋อ
วัดนายโรง
ครับผม
แล้วก็จะนิมนต์รูปหมอรูปหล่อองค์ใหม่ของท่านเนี่ยไปประดิษฐาน
ไปไปไว้โน่นไปที่โน่นอ๋อ
ไปตั้งไว้ที่บ้านหนองคู
ครับผม
ตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ให้ญาติโยมอยู่ที่อยู่ต่างจังหวัดได้มีโอกาสกราบสักการะบูชาพระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่รู้จัก
ครับผม เดี๋ยววันที่ห้าผมก็จะมา
ยินดี
ถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะมาเช่าวัตถุมงคลเป็นเบี้ยแก้ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังมีอยู่
ตัวเล็กตัวเล็กหมดอืมกำลังจะจัดสร้างใหม่นะครับ
ตัวเล็กนี่หมดไปตัวเล็กหมดไป
ก็มากันได้นะครับ ก็ ทางวัดจัดส่งอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ปัจจุบันนี้ถ้าญาติโยมสนใจไม่สะดวกในการที่จะเข้ามา มาที่วัด
ครับ
ก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะจัดส่งไปให้
ได้ครับ
แต่อาจจะมีค่าจัดส่งนิดนึง
ได้ครับผม
ค่าจัดส่งส่งไปทางเคอรี่
อืม
แล้วก็มีการแพ็คไว้อย่างดีป้องกันการกระแทก
ครับ ครับผม
ก็ ขอเจริญพรท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม YouTube วันนี้ทางคณะผู้จัดทำได้เข้ามาที่วัด แล้วก็ขอ สัมภาษณ์ธรรมาเกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมาของหลวงปู่รอดวัดนายโรง หลวงปู่รอดนั้นถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่รู้จัก ท่านเป็นพระสายปฏิบัติเดิมอยู่ที่วัด รัชดาธิฐานหรือวัดเงิน ท่านเจ้ากลับก็ไปไปนิมนต์หลวงปู่ มาเป็นเจ้าอาวาสมาจำพรรษาที่วัดนายโรงแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสในที่สุด ที่วัดนายโรงแห่งนี้ ด้วยความที่หลวงปู่นั้นเป็นพระสาย ปฏิบัติ เวลาท่านเดินธุดงค์เข้าไปในป่าใน เขาก็จำเป็นที่จะต้องมีของป้องกันตัว เพื่อป้องกันสัตว์มีเขี้ยวเล็บของมีคม และก็พวกพวก ลมพัดลมเพพวกคุณไสยมนต์ดำต่างๆเพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่านเองก็ได้สวดขึ้นมาแล้วก็มีการจัดทำเป็น เครื่องรางไว้ป้องกันเวลาท่านไปธุดงค์ตามป่าตามเขาขึ้นมา เบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีที่เป็นที่รู้จักของ นักเล่น เครื่องรางทั่วๆไป ที่วัดนายโรงนั้นได้มีการสืบสานตำนานหลวงปู่รอดโดยมีการจัดทำ ในรุ่นที่หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ในจำนวนจำกัด แล้วถัดจากนั้นก็มาทำรุ่นที่สองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และก็มาทำในรุ่นที่สามเมื่อ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ยังพอมีญาติโยมท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาชม มากราบนมัสการหลวงปู่รอด และก็มาชมเบี้ยแก้ หรืออยากจะได้ไว้เป็น เขาเรียกว่าเครื่องติดตัวเวลาเราไปในที่ต่างๆ ป้องกันลมพัดลมเพคุณไสยมนต์ดำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา เพราะเบี้ยแก้หลวงปู่ถือว่าเป็นเบี้ยสารพัดแก้ ป้องกันและแก้ไขสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา และก็วันนี้อาตมาก็ได้ทาง นำคณะผู้ จัดทำ YouTube นั้นมาชมที่มณฑปหลวงปู่รอด ก็ที่อาตมาอยู่นั้นก็เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ ซึ่งได้จัด ทำหรือได้หล่อขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบหก ตามภาพถ่ายที่อยู่ข้างหลังท่าน
อ๋อครับ
ส่วนด้านใน ด้านในนั้นก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่เช่นกัน แต่เป็นรูปเหมือนที่ช่างชาวบ้านได้ปั้นกันขึ้นมาหล่อกันขึ้นมา
อ๋อนั้นเป็นเก่ารุ่นเก่ากว่าเหรอครับ
รุ่นเก่าก็ช่างชาวบ้านได้หล่อขึ้นมา
อ๋อ
ก็หล่อมาก็ไม่ไม่ไม่ทราบปีที่แน่นอน เพราะอาตมา
อืม
สอบถามกรรมการวัดกรรมการวัดเองก็บอกว่า ก็ไม่ทราบจำนวน
อ๋อ
ปีแน่นอน แต่ก็อยู่ด้านหลัง มณฑปหลวง หลังรูปเหมือนหลวงปู่นั้นก็จะเป็นหีบศพ
อ๋อ
หีบศพชั้นนอกหลวงปู่รอด
อืม
เป็นหีบศพชั้นนอกของท่าน ที่ทางวัดได้เก็บรักษาไว้
อ๋อครับ
เป็นมรดกของวัดและก็ที่อยู่ ด้าน ขวามือของอาตมานะ ก็จะเป็นที่เป็นเจดีย์เล็กๆนั้นก็จะเป็น
อ๋อครับผม
สันนิษฐานว่าเป็นที่บรรจุอัฐิของหลวงปู่
อ๋อเป็นอัฐิธาตุของท่านใช่ไหมครับ
แต่ข้าง ใต้ใต้ตรงเจดีย์ก็จะเขียนว่าสองสี่ห้าหก
อ๋อ
ก็สันนิษฐานว่าหลวงปู่ น่าจะมรณภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
หลวงปู่รอดนี้ท่านเป็นพระอยู่ในรุ่นไหนครับ
ในยุค
ในยุค
เดียวกันกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โต
อ๋อก็นาน
แต่ก็อาจจะอายุของท่านอาจจะน้อยกว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตประมาณยี่สิบกว่าปี
อ๋อ แต่จะอยู่ในรุ่น นั้นใช่ไหมครับในยุคเดียวกันเนาะ
อยู่ในยุคเดียวกัน ในยุคเดียวกัน
แล้วแล้วตรงนี้เป็นรูปหล่อ
ตอนนี้เป็นรูปเหมือนอดีตเจ้าวาดองค์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อาตมาก็ได้หล่อขึ้นพร้อมกับหลวงปู่รอดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
ได้หล่อท่านขึ้น
นี่นี่จะหล่อพร้อมกันเหรอครับ
จัดหล่อพร้อมกันจัดพิธีพร้อมกัน
อ๋อ
ที่ลานวัดนะ
ครับผม
จัดพิธีก็ถือว่าสมบูรณ์ ก็สร้างความอัศจรรย์ให้กับญาติโยมที่มาร่วมในพิธีเพราะมีลมพัดอย่างแรง
อ๋อครับผม อ๋อ
ตอนที่ประกอบพิธีหล่อเนี่ยลม พัดเข้ามาอย่างแรงเหมือนกับเป็นสัญญาณบอกว่าท่านเข้ามาอยู่ใน รูปเหมือนองค์ใหม่
ครับผม
แล้วก็ตอนที่ เปิด เขาเรียกว่าเปิดเบ้าหล่อ
ครับ
หมายถึงว่าหลังจากหล่อไปแล้วก็ ลองเปิดดูปรากฏลมเข้ามาอีกรอบสอง
ครับผม
แต่ก็ญาติโยมก็เกิดความอัศจรรย์อยู่ว่าเออ
ครับ
เป็น เขาเรียกว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์
ครับ
ที่ มีเขาเรียกว่ามีลม
อืม
โดย เขาเรียกว่าโดย
โดยที่เราไม่รู้สาเหตุ
เข้าโดยไม่รู้สาเหตุว่า
ครับ ครับผม
มาเพราะอะไรทั้งทั้งที่ ดูสภาพแวดล้อมก็ไม่น่าจะมีลม
ครับ ครับ
แต่ก็ด้วยเขาเรียกว่า อภินิหาร
ครับ
อภินิหาร
คำว่าเบี้ยแก้นอกจากจะแสดงว่าเป็นเครื่องรางป้องกันสัพอันตรายต่างๆแล้วยังมีความหมายถึงว่าเป็นวัตถุเครื่องป้องกันนะครับ และก็แก้การกระทำทางคุณไสย ตลอดจนป้องกันยาสั่งและไข้ป่านะครับ เป็นอิทธิวัตถุที่มีลักษณะท้าทายอย่างเปิดเผยต่อการปล่อยคุณไสยนะครับ และการกระทำย่ำยีในฝ่าย คุณไสยทั้งปวงนะครับ ดังนี้จึงเป็นสิ่งที่ประกาศกิตติคุณแก่ผู้สร้างไปในตัวเพราะถ้าหากว่าผู้ที่ใช้เบี้ยแก้ ติดตัวอยู่แล้วไปถูกคุณไสยหรือของที่เขาปล่อยมาเข้า ก็จะนำความเสื่อมศรัทธามาสู่ผู้สร้างเบี้ยแก้โดยตรงนะครับ แต่ การปรากฏว่านับตั้งแต่หลวงปู่รอดและก็หลวงปู่บุญ ยังมีชีวิตอยู่ได้สร้างเบี้ยแก้และประสิทธิ์ประสาทแก่ผู้คนไปแล้วก็ไม่น้อยนักนะครับซึ่งได้ตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เป็นช่วงระยะการ เกินครึ่งศตวรรษแล้วยังไม่เคยมีผู้ที่ใช้เบี้ยแก้ของ หลวงปู่ทั้งสองแล้วไปต้องคุณไสยเลยนะครับแม้สักรายเดียวนะครับ นี่ก็คือตำนานอิทธิฤทธิ์ วัตถุเบี้ยแก้นั่นเองนะครับนับว่ามีพื้นฐานที่มาลึกซึ้งพอสมควร ชาวไทยเรามีความนิยมนับถือเบี้ยและ จันนะครับกันมาตั้งแต่ครั้งกาลนานแล้วนะครับคนไทยโบราณนับถือเบี้ยว่าเป็นเครื่องหมายของเทพเจ้า ก็นิยมเอามาห้อยคอเด็กเป็นมงคลวัตถุ เครื่องรางส่งต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ นอกจากนี้คนไทยในครั้งกระโน้นยังเคยเอาเบี้ยหรือจันมาใช้เป็นเงินตราอีกด้วยนะครับ นี่ก็คือ ตำนานเบี้ยแก้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็เข้ามากราบสารีริกธาตุภายในวัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจวัตถุมงคลเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดที่วัดนายโรงก็ แอดไลน์มาได้นะครับเพื่อนๆสนใจเช่าวัตถุมงคลก็ ทางวัดก็จัดส่งให้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม วันนี้สวัสดีครับ